วัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอบทเรียนบทที่ 9 การพิมพ์เอกสาร วิชาการและการใช้ เมโครรหัสวิชา 21910-2004 รายวิชาโปรแกรมประมวลผลคำ 1. เอกสารทางวิชาการ เอกสารทางวิชาการเป็นเอกสารที่ใช้เผยแพร่ผล งานทางวิชาการ โดยมีแบบแผนวิธีพิมพ์ที่เป็นรูปแบบเฉพาะตามข้อกำหนด เช่น เอกสารผลงาน เอกสาร โครงงาน งานวิจัย และบทความวิชาการ เป็นต้น เอกสารทางวิชาการส่วนใหญ่จะเป็น ส่วนประกอบต่างๆ ในตัวเอกสาร เช่น คำนำ สารบัญ ดัชนี และบรรณานุกรม ตามรูปภาพเลยครับ 9.1 แสดงตัวอย่างข้อกำหนดในการทำเอกสาร การพิมพ์เอกสารทางวิชาการเป็นงานที่มีความ ละเอียดและพิถีพิถันในการออกแบบเอกสาร สำหรับการนำโปรแกรม <coughs> Microsoft Word มาช่วยในการพิมพ์เอกสารทางวิชาการ มีสิ่งที่ต้อง ดำเนินการ เป็นพื้นฐานได้แก่ ตั้งค่ากระดาษตามข้อกำหนดของเอกสาร การแยกเลขหน้าไว้ ด้านบนของหัวกระดาษ หรือด้านล่างท้ายกระดาษ ซึ่งได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ผ่าน มาสำหรับ การกำหนดหน่วยวัด <coughs> ซม.เป็นนิ้ว สามารถทำได้ดังรูปที่ 9.2 คือ 1. กำหนดตัวเลือกของ Word ของริบบอนไฟล์ ในส่วนหัวข้อ ขั้นสูง 2. เลือกรายการแสดงการวัด ตามต้องการดังรูปที่ 9.2 หรือใช้การแปลหน่วยเช่น 1 นิ้ว เท่ากับ 2.54.1 นิ้วครึ่ง <coughs> เท่ากับ 3.8 ซม.ครึ่งนิ้ว เท่ากับ 1.27 ซม.เป็นต้น รูปที่ 9.2 แสดงการแปลหน่วยวัดระยะของโปรแกรมสำหรับการกำหนด การแสดงเลขหน้าให้หน้าแรก ต่างจากหน้าอื่นหรือกำหนดวิธีพิมพ์เลขหน้าคู่และ หน้าที่ให้แตกต่างกันสามารถกำหนดในส่วนเค้าโครงของการตั้งค่ากระดาษดังรูปที่ 9.3 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.3 แสด กำหนดการพิมพ์เลขหน้า 2. การพิมพ์เอกสารทางวิชาการ การพิมพ์เอกสารทางวิชาการด้วยโปรแกรม Microsoft Word นอกจากพื้นฐานการใช้เรื่อง การตั้งค่าหน้ากระดาษ และการแทรกเลขหน้าแล้ว วิธีการพิมพ์อย่างเป็นระบบควรมีการออกแบบและวางแผนเพื่อให้สะดวกต่อการปรับเปลี่ยนและการใช้เครื่องมือโดยควรใช้วิธีการพิมพ์แบบเค้าร่างแทนการพิมพ์ด้วย <coughs> เค้าโครงเหมือนพิมพ์โดยมีหลักดังนี้ 1. เปลี่ยนการพิมพ์คว่ำมุมมองแล้วเปลี่ยนจากเค้าโครงเหมือนพิมพ์เป็นแบบเค้าล่าง ดังรูปที่ 9.4 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.4 แสดงการเปลี่ยนมุมมองเอกสารเป็นแบบเค้าล่าง 2. พิมพ์หัวเรื่องหลักของเอกสารในแต่ละบท โดยกำหนดเป็นระดับ 1 ดังรูปที่ 9.5 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.5 แสดงการพิมพ์หัวเรื่องในแต่ละบท 3. พิมพ์หัวข้อในแต่ละบทโดยกำหนดระยะเป็นระดับ 2 ดังรูปที่ 9.6 รูปที่ ดูตามรูปภาพเลยครับ 4. จากนั้นเปลี่ยนมุมมองเป็นเค้าโครงเหมือนพิมพ์ เพื่อพิมพ์ข้อความในแต่ละหัวข้อ และปรับเปลี่ยนแบบอักษรและสีตัวอักษรให้เหมาะสม ในกรณีที่เอกสารพิมพ์ด้วยวิธีปกติมาก่อน ก็ให้ทำการปรับเปลี่ยนไปในแนวทางเดียวกัน โดยในส่วนของข้อความที่พิมพ์ในแต่ละหัวข้อ ให้กำหนดเป็นส่วนของเนื้อความดังรูปที่ 9.7 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.7 แสดงการกำหนดข้อความในแต่ละหัวข้อให้เป็นส่วนเนื้อความ 3. การสร้างสารบัญ การสร้างสารบัญของเอกสารที่ปรับระดับมาแล้ว จะสามารถทำได้โดย 1. เพิ่มหน้าใหม่ด้านบนของเอกสารดังรูปที่ 9.8 ดังนี้ 1. วางตัวแทรกที่ด้านหน้าของตัวอักษรตัวแรก 2. ใช้ริบบอนเค้าโครง 3. เลือกปุ่มตัวแบ่ง 4. เลือกรายการหน้าถัดไป ดูตามภาพได้เลยครับ รูปที่ 9.8 แสดงการแทรกหน้าแรกเพื่อสร้างสารบัญ 2. ดับเบิลคลิกที่ส่วนของกระดาษ จะเห็นว่าเอกสารแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนสารบัญและส่วนของเนื้อหาในแต่ละบทดังรูปที่ 9.9 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.9 แสดงการแบ่งส่วนเอกสาร 3. กรณีต้องการให้แท กเลขหน้าในส่วนสารบัญกับส่วนของเนื้อหาที่มีความแตกต่างกันต้องทำการยกเลิกหรือตัดการเชื่อมต่อกับส่วนก่อนหน้าดังรูปที่ 9.10 ดังนี้ 1. คลิกตัวแทรกในส่วนที่ 2 2. คลิกปุ่มลิงก์กับส่วนก่อนหน้าเพื่อยกเลิกการเชื่อมโยง 3. ข้อความเหมือนก่อนหน้า ทางด้านขวาของหน้ากระดาษในส่วนที่ 2 จะหายไป รูปที่ 9 รูปที่ 9.11 แสดงการยกเลิกการเชื่อมโยงกับส่วนก่อนหน้า 4. จากนั้นให้ดำเนินการดังรูปที่ 9.11 ดังนี้ 1. วางตัวแทรกไว้ที่หน้าสารบัญ 2. ใช้ริบบอนการอ้างอิง 3. คลิกปุ่มสารบัญ 4. เลือกรายการสร้างสารบัญเอง รูปที่ 9.11 แสดงการสร้างสารบัญ 5 จะปรากฏหน้าต่างให้ปรับแต่งโดยในที่เลือกแบบเป็นทางการ และกำหนดการแสดงระดับเพียง 2 ระดับดังรูปที่ 9.12 ดูตามรูปภาพเลยครับ รูปที่ 9.12 แสดงการกำหนดรูปแบบของสารบัญ 6 จะได้สร้างสารบัญอัตโนมัติ ดังรูปที่ 9.13 เอกสารต้องมีเนื้อหาหลายหน้าตามงานจริง ดูตามรูปภาพไปเลยครับ รูปที่ 9.13 แสดงผลลัพธ์จากการสร้างสารบัญด้วย 7. เพิ่มคำว่าสารบัญและทำการปรับแต่งแบบอักษรให้สวยงามดังรูปที่ 9.14 9 รูปที่ 9.14 แสดงการปรับแต่งสารบัญให้สวยงาม 4. การทำดัชนี ดัชนีคือ รายการที่ใช้อ้างอิงข้อความในเอกสารสำหรับใช้ค้นหาหรือข้อความนั้นได้อย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปจะพิมพ์ไว้ท้ายเล่ม สำหรับการใช้โปรแกรม Microsoft Word มาช่วยในการ 1. เก็บข้อความที่ต้องการทำดัชนีโดย 1. เลือกข้อความหรือค้าที่ต้องการทำดัชนี 2. คลิกปุ่มทำเครื่องหมายรายการ 3. จะปรากฏข้อความที่เลือกในหน้าต่าง ที่ทำรายการ 4. คลิกปุ่มที่ทำเครื่องหมาย เพื่อสร้าง ดัชนี ของคำที่กำหนด แล้วทำการเพิ่ม คำในส่วนของหน้าที่ ถ้าต้องการใช้โปรแกรมเลือกคำ ดังกล่าวโดยอัตโนมัติในทุกหน้าของเอกสารให้เลือกที่ 5 เครื่องหมายของทั้งหมด แต่จะใช้เฉพาะคำที่โปรแกรมรู้จักเท่านั้น ตามรูปภาพได้เลยครับ รูปที่ 9.15 แสดงการเก็บคำที่ต้องการ